ว ป้า
อันนานี่ก็นา
หมากยาง
หมากยางฟ้าแล้ว
อืม
นานเลยนาเมษาเนาะ
แม่นนั่นล่ะหน้าฝนหน้าเก็บเห็ดกับบักพี่พวน
อีพวน ก็อยู่ได้เนาะผมก็ตะกี้เนาะที่ยังที่อยู่ได้หลัง
บ่บ่ได้ใช้เงินมากมายเดะ
หน้าบักม่วงป้าสุกฝนตกลมยังมาซอยจังได้ไปเก็บ
เออ
ต้นใดส้มต้นใดหวานรู้จักหมด
มีปลูกกินเลย ต้นไหนคันข้อต้นไหนหัวจักเบิด
แม่น
ซุมื้อนี้บักม่วงป่าบ่ได้กิน
มันเป็น
มื้อนี้บ่กินบักม่วงป่า
มันมีขายเป็นขาย
ว่าบ่กินบัก
กินบักม่วง
กี่พันนี่
ม่วงป่า
กินกินบักม่วงเบา
ก็ได้กินดอกม่วงเบา
กินเมาบ่
เขาเอาไปขายพวกนี้แม่ม่วงสุ่มแม่
งวดซ้ำนี่ก็ขายแล้วนี่
อืมว่าแม่
ซ้ำนิ้วก้อยนี่ก็เอามาขายล่ะ
ได้ขายคือเก่า
เออจังเยอะอันต
ปิ่มมาอยู่จากขายตอนนี้ให้เดะนี่
ตลาดกลางดงอันน้องกรุงศรีใหม่ๆกันนวลไหม
มีบักม่วงหลายๆแต่ที่สิโพดขายโพด
อันแต่ปูก็บ่ยังเนาะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม
แต่ปูมันคือจะไปไต่ไหม
อ่าอำเภอกันทรวิชัยกาฬสินธุ์ไปทางนี้ไปไสล่ะบัดนี้
ห้างบวง
ห้างห้างบวงอ๋อ
เออ
ส่งเสริมตำบล ดู บรรยากาศสองข้างทางครับ ระดับผู้บริหารขับรถให้ครับ
อืม
ครับโพดให้ลูกน้องขี่ค่ะน้องข้างหลังครับ
เออขับรถเออนี่ระดับผู้บริหารเนี่ยครับ คนขับรถนี่บ่ธรรมดาครับ
โซเฟอร์ประจำตำแหน่ง
ก็ซีดานี่ปล่อยน้ำมาม้อย
เออ
อ๋อโอ้นี่เขาปล่อยน้ำแล้ว
แต่มีหวกเนาะ
อืมแมงจีซอน
มาเห็นหน้าปังอะไรบ้าง
เออ นี่ดิภูเขาเขากำลังเขียวก็มีนี่
แมงจีซอน
แสดงร้อยตลอดเลยเนี่ย
เขาเฮ็ดเบิดปีเบิดชาติเด้พวกนี้
เนี่ยมันมีเหมือนดิเนี่ยหนูนะมันเนี่ยมันมีเหมือนเด้
แม่น
เขาสามารถผันน้ำเข้ามาได้ไง จะเป็นทางน้ำเนาะ
บรรยากาศแถวนี้ครับ
มันมีแก่งไงมันมีแก่ง
อยากซีเฮาน่ะเด้
มีน้ำ
มีทางน้ำ
แต่ว่าจะไปหาก๋วยญี่ปุ่นเด้อบ่พอดอกคนกับบ่เขาดอก
<laughs>
เนี่ยเนี่ยน้ำมันเนี่ยมีหมดคือกัน
แกนมาดิ
เนาะเธอเนาะน้ำมันนี่ก็มี หาลังเทียไปเฮาไปบ่สองคนว่ะ แต่ว่าสองคนมันบ่เป็นตามาดอก
มันบ่ม่วน
มันบ่ม่วน
พอมันแบบทางแต่เฮาอยู่ไกล
เออมัน
แบบ
มันเปลี่ยว
เปรียว
เออเที่ยว แม่งสิได้จริงผมมาจากสามคน
อืม สามสี่คนมีหมู่
มากับคาเฟ่กับมาสามคน มันไปเถอะนาฮ้อนซ้ำมันมี เนี่ยน้ำมันเนี่ยมีหมดน่ะ เนี่ยมีหมด
บ้านเขาเจ้าบ่หาบ่ฮะ
บ้านน้องม่วงตัวไหลอีปู่ พุดก็บ่เลิกซ้ำ
มันเป็น
ฮะ
บ่ยังดอกคนคนขายซุมื้อ
นี่
เขาก็เขาขาดปุ๊บคนแบบคนเลยเนาะ
อืม
ซุมื้อนี้อีปูมันขายเป็นราคา
ซึ่งมัน ขายทุกอย่างนี่มันอะ
ขายเป็นกิโลละดิกิโล
กิโลละแปดสิบบาทเด้
เออ
แปดสิบดิ
โลละ
มันเป็นราคาอีปูซุมื้อนี้มันบ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนอีปูนิ่มๆดึกใส่กันแท้หน้าเป๊ะเป๊ะ
อุ้ยเจ้าของแซ่บเนาะโอ้ยกินหลายหลายครับอะไร เอาไปปิ้งให้แซ่บค่ะกันอ่อนอีปูดอกคาบไหม
เขาเป็นปูนิ่มอ่ะ
อืม
ปูดำนมนะ
บ้านเฮาขึ้นไปเหยียบสิมืด
เออยังบ่รู้จักอีหยัง
เอาไปจับซุปแป้งทอดที่แซ่บตะกี้บ่รู้จักหยังเนาะ
แม่น
ว่าอีปูนิ่ม
จะมันจะมันจะมันซื่อบื้อเนาะเฮาอะ
แต่อีปูลอกคราบมันกินได้อย่างแซ่บ
ของแซ่บ
เอาแต่ตะกี้อันพวกยีออนยีฟังมานั่น
นี่มันน่าเกลียด
เออ
เนาะบัดนี้ อันเคยถามพวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้าคือพาพวกเจ้าคือพาตุกข่อยปึกพวกเจ้าคือพาตุกข่อยโง่กันแต่บักฮุ้งบักหยังก็บ่จักพากันปลูกสู้ตุกข่อย
เออเนาะ
เออ
กินก็เลยวาจั่งสิ
เออ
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 บักม่วงจังซี่คือกันยีออนหัวซั่นพวกเจ้าคือโง่แต่สมัยตะกี้แม่ซั่นออกว่าเฮ้ยมียีออนหัว
เออ
อีหลีดีเนาะพอนายยีออนว่า
จัง จังปลาจั่งซี้ก็บ่พากันขุดบ่อไว้แหม
เออ
อืม
เป็นหยังพวกพวกเจ้าพวกพวกเจ้าคือว่าบ่ขุดบ่ปลูกบ่อันนี้นี่ตั้งแต่อันบักฮุ้งต้นเดียวกินอยู่หมดบ้านน่ะเนาะ
พาตุไปเฮ็ดแต่ตอนกิน เออ
อืม
ได้กินแต่บักม่วงป่า
เออนั่นล่ะ
นี่ว่ามันนี่แบบ
พวกเจ้าหนีหลีดีเนาะสนองว่า
อืม นี่บ่เขาพ่อพ่อเบิ่ง
มีเหมือนดีเนี่ยนะไอ้แสนนี้หมด
เออบรรยากาศ ข้าวเขียวครับเป็นหน้าปังครับผมนี่โอ้บรรยากาศ
เจ้ามันก็จะเฮ็ดป้าตอใหม่มาหลายค่ะแขกต้นเนี่ย เงานี่
ต้นยูคาแล้วนั่น
เหรอ
ตัดออกซะหน่อย
อืมเจ้ามัน
โอ้มันเป็นป่าเนาะแถวนี้เนาะ
รถมาเด้อตา
คนนั่นคนบักทั่วก็มี
ไป ขับเด้อโอ้ยหมองนี่ก็เป็นตะลงนะเนี่ย เนี่ยเธอโซนนี่ก็เป็นตะลง
มันมันหลาย โซนนี้โซนนี้อะไรแบบ
ป้าก็จะมีประตูมีบ้านอยู่พ่อแม่พุ่นน่ะ
ก็จะมาอยู่น้ำทงน้ำทาละ
อืม
โอ้โซนนี่ก็เป็นตะลงโอ้ยหมองอันหมองนี่หมองที่เฮาอั่นที่มีรถปิกอัพลงมือนั่นจ้ะ ที่เฮาว่าสิ
อืม
เออไปได้ประเภทบางคนเลย
ลงตัวนี้
อื
เขานี่แต่
ม
ครับ
เอาเจ้าเขาใส่กัน
เนี่ยเริ่มเนี่ย
โอ้ยนี่แหม่เจ้าคือมาหาหมองนี่เด้ เนี่ยโซนเนี่ย
บ่มีหนน้ำ
เขาได้อยู่เด้ล่ะเจ้าสิไปแก้ได นี่เด้นี่เด้
เรามองเจอคนละบางอย่างเขาว่ามันจอดอยู่แล้ว
นั่นแหละ ถอยหนีสั่น
นี่สิป้องเขา
อืม
เขาบ่ป้อง
โอ้ยต้องผมของผมเข้ามา
อ๋อ
เดี๋ยวทีมงานก่อน
รถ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 
ลบกันได้บ่ล่ะ
ได้ ต่อกำปั้น
จอดเสร็จเข้าไปค่ะ ถามพวกคณะจังหวัดอำเภอบลบือดู
อ่าครับตอนนี้ก็
อืม ต้องไปดูถามสทมันก่อน
ใกล้จะถึงแล้ว
คันที่มองเข้าไปเลยเขาไปอีกเลิกตึกนึง
อืม อันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดนาบ่นี่
เก็บขายตัวกันเนี่ย
มันบ่ได้
เดี๋ยวน่าฟัง
สูบน้ำผันน้ำออกมาใส่
นี่นิดหน่อยเขาโต้ไปโอ้ยเคลียร์ออกวัดวัดเลย
เจ้
มื้อเช้านี้เด้ข่อยก็คุยอยู่มื้อเช้าเนี่ย
อืม
บายบายอย่างเดียวอ่ะว่าเอ็นว่ามันบ่ทันได้เว้าหยังเลยจนมันบายบายแล้ว
ไปบ้างไปใส่
เดี๋ยวเบิ้งหวังว่าน้องมันป้าปลาครับ ไปเว้นอยู่หรอกมือ
มันก็บ่ายสองบ่ายสามเอง
ท่านในใบท่านในใบสอง
เออ มันพอ
ปกติปกติพากันออกคนนี้ใบสามส่วนเขาสิส่งน้ำแล้ว อันนี้มันหนาวซื่อๆมันเลยบ่เปื้อน
ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้
โอ้ยหมดแรงหมด
อืม
โอ้ยทางนี้เป็นน้ำทางนี้มันมีหม่องใส่หลายหลาย
เขาส่วนคุณวัดเนี่ยวัดไปเขาไม่
โอ้ยดีดีโซนนี่มันมีหม่องใส่หลายดีเธอถอยแม่
เฮียนคนก็ดีจ้ะ
เดี๋ยวไปนั้นมันทางประปาคือตะไคร้ไว้เรื่องทางประปา
อ๋อ
โอ้จะขุดบ่อพร้อม
เจ้าดูหน้า มีไฟฟ้ากันนะตอนนี้
นี่หน่อยมันไม่
ปลาปลามันอยู่ไหนวะ
เรื่องน้องมีไปเลย
เออก็จะสมพ่อโอ้ยยังไง
สาที่นี่
เอาเหรอ
เนี่ยหม่องมาตึกแห
อืม
นี่ล่ะมาตึกแหบัดนี้เขาขุดสานี่เว้ยมันบ่มาง่ายดอก เลิกให้ปาน
โอ้พูดโอ้โหบอกเลิกเลย
เออ ป้าทีเขาเรียกอะไรเนี่ย
ตะกี้มันเป็นหนองธรรมชาติเด้
ว่าว่าต่ำกว่ายี่สิบไร่เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้เป็นของหลวงหรือของของของคน ของหลวงหรือว่าของเอ่อเอกชน
ของหลวง
นี่ของป่าตัวนี้ นั่นว่าล่ะ แล้วเราคุณตัดคุณเนาะ
อืม
แล้วไปนี่ก็ไปจอดต้นน้ำสาด้วยว่าสั่ง
หมองเนี่ย
เออ
เออเอาไป
ไปหมองนี่
ไปเบิ่งหมองนี้ก่อนก็ได้
เฮ้ย
ให้เขาสำรวจก่อนถ้าบ่เป็นตาจังขึ้นไปหมองเก่า แต่ว่าหมองหมองนั่นเขาไปเนี่ย มันเป็นตาหมองไส้ไหลแหม่
แสดงว่าที่ปลูกบ้านนี่เนาะลงไปแล้ว
ปลาเขาใส่
มันเป็นทางไปแล้ว
อ๋อทางนั่นเด้ เขาทางนั่นบ่
นี่นี่ทางน้ำปลา
ขี่ปอแหงแดงมันจำได้เร็วอยู่ดอกมองเลย
อ๋อทางนี้มันจำได้เร็ว ให้มันจำแค่ป้ายสีเขียวนี่พอ
ไปปุ๊บก็ไปคาม เราก็ไปขามห้วยมองคลองนั่นแหละจะเป็นว่าคลองห้วยนั่น
อ๋อเออเอาไป นี่มันมีป้ายตัวนี้ สีเขียวตัวนี้ มันนำก้นมาแล้วดินบ่
ไปเลิศลบ ไปขนน้ำมันยังมันแล้ว ทุกส่วนบ่หาเมียมานำ
ป้าขนาดนี้น้ำมันยังแตกเกือบเลย <laughs> ดินแตกเกือบเนี่ย
เขาเจ้าเขาก็เอาน้ำใส่
เออ
บรรยากาศครับ
โอ้น้องนี่เป็นตะตึกแหอยู่ได้นี่มันมีหม่องยืนฟังอยู่
เจ้าบ้านอย่างเดียวเลยเนาะ
อืม
ซุมื้อนี้มันบ่มีดอกนาดำนะเฮ้อ
อืม
มีแต่นาหว่านอย่างเดียว
แต่ก็จะกับพันน้ำเขามันเต็ม
มันกับฟงไปพุ่นเลยแต่ว่า
ต้องถามน้องหวยว่าจะเลย ไอ้ทางประปามานี่มันเป็นหนองอยู่ขวามือนี่แม่นบ่
เออดีดีเด้อ
ตรงน้ำทางเส้นเสาไฟฟ้าไปเลย เขามาแล้วเนี่ย มันน้ำเสาไฟไปปะเนี่ย มันเป็นสามแยกที่ปะนี่ สงสารหน่อย
โอเค
อืม
เดี๋ยวไส้
บ่จะขางคล้องอยู่เลย เลยปะป่ามาแล้วมันเป็นสามแยกมีขามคล้องอันนึงอันนึงเลยไปอีก ทางขวามือ
ทางนี้
อ๋อมีต้น
โอเค